มูลนิธิจราจร ร่วมแสดงความยินดีกับพันโทสันรุ่งเรือง เนื่องในโอกาสเปิดค่ายมวยสอรุ่งเรือง เพื่อสืบสานอนุรักษ์กีฬามวยไทย และสร้างโอกาสให้เยาวชนไทย พร้อมร่วมพิธีบวงสรวง องค์พระเจ้าเสือ บิดามวยไทย เพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับค่ายมวยสอรุ่งเรือง ค่ายมวยสอรุ่งเรืองแห่งนี้ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานและองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน อาทิเช่น กระทรวงวัฒนธรรม กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กรมการข้าว สภาวัฒนธรรมไทยในสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาแห่งรัฐมอญ บริษัทการค้าเจริญรุ่งเรือง เอ ซี อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดมหาชน สมาคมชาวนาไทย และข้าวไทย สมาคมการค้าธุรกิจสากล องค์การบริหารส่วนตำบลตลาดกรวด ข้าวตราใบเงินเป็นต้น